สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นเควสส้มในสัปดาห์ที่ เจ็ด นะคะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้มันมีอะไรให้ทำบ้าง ในข้อแรก Construct a wooden hatchery เราจะต้องไปสร้างที่ฟักไข่ที่ทำจากไม้ ทีนี้ก็ไปตามที่ทรายปิงไว้เลยนะคะ ที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นเกาะที่อยู่ทางด้านซ้ายของเมือง Craggy Cliff พอไปแล้วเราจะเจอกระท่อมหนึ่งหลัง ขอขอบคุณการ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet จากน้องพนิชานจำนวน สิบ บาทกับโน้ต ขอให้พี่ทรายทำคลิปต่อไปนะครับ แน่นอนนะคะทรายก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเลิกเล่น Fortnite อย่างแน่นอน พอมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไป interact กับไอ้เครื่องฟักไข่ที่มันอยู่ด้านใน อาจจะต้องมีการใช้ไม้นิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันร้องขอไม้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องไปทุบไม้แถวนี้ ไอ้เครื่องนี้นะคะ มันก็จะอยู่ด้านในเลย เดี๋ยวเราไปดูกันใน replay กันเลยค่ะ เปิด replay มาดูนะคะ ก็จะเห็นเครื่องฟักไข่ในนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมา interact ถ้าเกิดมันขึ้นว่า request wood ใช่ไหมคะ ก็จะต้องไปฟาร์มไม้จำนวนที่มันต้องการ แล้วก็เข้ามา interact อีกทีก็จะเป็นการจบ quest อันนี้ ที่จริงมันสามารถทำได้ สอง จุดนะคะ แต่ว่าทรายมาบอกจุดเดียวนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ใช้แค่จุดเดียวในการทำ quest ค่ะ เพราะว่าเราต้องทำแค่ครั้งเดียว ข้อที่สอง Mark an Alien Egg เราจะต้องไปกด mark ไข่เอเลี่ยน หรือว่าไปกด ping ที่ไข่เอเลี่ยนจำนวนหนึ่งครั้ง เราจะไปกันที่ร้านขายเบอร์เกอร์นะคะ ที่นี่มีไข่เอเลี่ยนจำนวนมากเลยค่ะ เราสามารถไปทำพร้อมกันทั้ง squad ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทรายจะบอก location สองที่แล้วกันเนอะ เผื่อว่าเพื่อนๆใกล้ที่อื่นมากกว่า ที่นี่นะคะ ร้านเบอร์เกอร์มาถึงแล้วก็ลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าไข่เอเลี่ยนเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง อาจจะไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดกล่องแบบทรายนะ คือทรายเป็นคนงกอะอยากได้ XP ใช่ไหมคะ อยาก สองร้อย ไวๆ โอเคค่ะ ลงมาด้านล่างแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรารีบวิ่งเข้าไปแบบเกินไปนะคะ ไอ้พวก parasite หรือว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันจะมากินหัวเราแล้วก็ไข่มันจะแตก ทีนี้ที่ทรายวิ่งออกมาเพราะอะไรรู้ไหมคะทรายลืมค่ะว่าต้องกด ping ก็ต้องลงไปข้างล่างอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าไข่สองใบแรกมันแตกแล้วไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค่อยๆเข้าไปข้างในนะคะ มันจะยังมีอยู่ เพื่อนๆห้ามเข้าไปใกล้หรือว่าไปยิงไข่จนแตกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไข่มันแตกเนี่ย มันก็จะไม่มีกดปิง แล้วก็เราจะทำ quest ไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าโดนเอเลี่ยนกินหัวแล้วเนี่ย สามารถเข้าไปใกล้ๆกับไข่ได้ ไข่มันจะยังไม่แตกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งกันเนาะ อีกที่หนึ่งก็คือ Hydro สิบหก นะคะ มันจะอยู่ทางด้านล่างของเขื่อนที่มันเป็นโรงงาน แล้วก็ในนั้นเนี่ยมันจะมีไข่เอเลี่ยนเยอะ แล้วก็มีบอสที่ชื่อว่าซิกด้วยนะคะ แต่ว่าซิกเนี่ยมันน่าจะเดินไปเดินมาอยู่โซนๆนี้ ดังนั้นก็บางทีเราไปอาจจะไม่เจอบอสค่ะ พยายามอย่าวิ่งเข้าไปข้างในเร็วเกินไป ถ้าเกิดว่าไม่มีหัวปรสิตนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไข่แตกได้ เวลาที่มาที่นี่แล้วมองที่พื้นไม่เห็นให้เงยหน้านิดนึงนะคะ มันน่าจะอยู่ทางด้านล่างนะคะ ด้านล่างของทางเดินเหล็กข้างบนนะคะ ก็กดปิงผ่านเหมือนกันค่ะ ข้อที่สาม Collect records เราจะต้องไปเก็บแผ่นบันทึกเสียง ในวิดีโอนี้ทรายจะโชว์เฉพาะ location ที่ Pleasant Park แล้วกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เมืองเดียวก็พอแล้ว จุดแรกนะคะที่บ้านโมเดิร์นบ้านฟ้าหลังนี้เลยค่ะ มันจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งของบ้านนี้นะคะ เอาละเข้าไปเลย มันจะอยู่ที่ทางเข้าแรกเลยนะคะ พอเราเข้ามามันก็จะอยู่ที่ข้างหน้าตู้หนังสือค่ะ ไปต่อกันยังจุดที่สองนะคะ ก็ข้ามสนามฟุตบอลไปเลยค่ะ เราจะไปที่บ้านขาวหลังนี้นะคะ เข้าไปทางด้านหน้าเลยค่ะ เข้าไปตรงๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ พอเลี้ยวซ้ายเราจะเจอกล่องที่ใส่แผ่นบันทึกเสียงอยู่ที่มุมของชั้นนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเก็บสองอันแรกครบแล้วก็พอนะคะ เพราะว่ามันให้เก็บแค่สองอัน แต่ว่ามันจะมีอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ จากบ้านขาวใช่ไหมคะ เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเราจะเจอบ้านที่เป็นบ้านหลังเดี่ยวๆอันนี้นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปตรงๆด้านในได้เลย พอเข้าไปแล้วก็เปิดประตูทางด้านซ้ายนะคะ มันจะอยู่ที่มุมห้องข้างหน้าบันได ข้อที่สี่ Stoke campfires near different hatcheries เราจะต้องไปจุดแคมป์ไฟนะ เครื่องฟักไข่ที่ไม่ซ้ำกันจำนวนสองที่ จุดแรกนะคะ มันก็จะอยู่บนภูเขาทางด้านขวาขวาของแมปเลย ออกไปทางขวาของ Catty Corner ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ทรายไม่แน่ใจว่าการ stroke เนี่ยมันคือการใส่ไฟเพิ่มหรือว่าการแค่ไปจุดเฉยๆก็ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันให้เราใส่ไฟเพิ่มนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมีไม้อีก สามสิบ อันนะคะ คือเราจุดไฟก่อนแล้วก็กดเร่งไฟอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการผ่าน quest นี้ในจุดแรกค่ะ แล้วก็ด้านในกระท่อมนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินเข้าไปดูนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ quest แรกเนี่ย มันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาอ่าสร้างเครื่องฟักไข่ที่ทำจากไม้ได้ด้วยค่ะ และจุดที่สองนะคะ ก็จะเป็นจุดที่เรามาสร้างเครื่องฟักไข่ในข้อแรกนั่นเอง มันจะเป็นกองไฟที่อยู่ใกล้อาคารหลังนั้นอันเดียวกันเลยค่ะ ก็จะเป็นกองไฟที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเร่งไฟก็อย่าลืมเก็บไม้ไปอีก สามสิบ อันเพื่อทำการ stroke หนึ่งครั้งนะคะ ก็สำหรับข้อรองสุดท้ายมีประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าไป สอง จุดนะ ข้อสุดท้าย Collect parenting books from Retail Row เราจะต้องไปเก็บสมุดคู่มือพ่อแม่ จริงๆมันไปสองเมืองได้นะคะ แต่ว่าทรายจะแนะนำที่ Retail Row เพราะว่าทรายไม่ชอบที่ Holly Hatchery มันมีแบบไอ้ส่วนที่เป็น Zero Gravity อะค่ะ มันเข้าไปแล้วแบบหูมันเหมือนหูอื้ออะ ก็ไปที่ Retail Row แล้วกันนะคะ เดี๋ยวทรายจะบอกเผื่อไป สาม จุดแล้วกันนะ แต่ว่าจริงๆมันเก็บแค่ สอง จุดค่ะ นึกถึงหนังสือก็ต้องเป็นร้านขายหนังสือใช่ไหมคะ ก็มาที่นี่เลยนะคะ มันจะอยู่ทางด้านขวาของ Retail Row หนังสือเล่มแรกเนี่ยก็จะวางอยู่ที่พื้นข้างหน้าเคาน์เตอร์คิดเงินเลยค่ะ ดูใน replay กันดีกว่าค่ะ ที่ร้านหนังสือนะคะ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ามีหนังสือกองอยู่ตรงนี้หนึ่งตั้ง เก็บได้เลย ออกมาจากร้านหนังสือนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมุ่งไปทางสนามบาสค่ะ ที่นั่นนะคะจะมีบ้านที่อยู่ข้างสนามบาสอยู่หนึ่งหลัง ที่หลังนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มันมีหนังสือค่ะ เราจะไปที่ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้เลยค่ะ ก็เข้าไปทางข้างหน้าเนี่ยแหละ แล้วก็เข้าไปแล้วเลี้ยวขวา มันจะอยู่ที่ห้องนั่งเล่นข้างหลังโซฟา และจุดแถมอีกหนึ่งจุดนะคะ เราจะออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ไปทางด้านซ้ายค่ะ เราจะไปที่คอกเหล็กที่อยู่ทางด้านล่างของร้านทาโก้ค่ะ ข้างในนี้มีคนลืมหนังสือไว้อีกหนึ่งตั้ง ก็มาเก็บกันที่นี่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใกล้ที่นี่มากกว่า ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator พิมพ์ Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อสินค้าอย่าลืมเช็คว่า Creator Code ของทรายได้ใส่หรือยัง เมื่อเพื่อนๆซื้อของด้วย V-Bucks ทรายก็จะได้ค่าขนม ซึ่งก็จะเอามาเป็นทุนสนับสนุนให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ หรือ PayPal ที่ทางด้านล่างของคลิปทรายใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีตรงไหนที่ผิดพลาดไปทรายก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าทรายแบบแทบจะไม่มีสมาธิเหลือเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทรายกำลังโมโหมากๆ อันนี้ก็คือแบบโมโหจริงๆนะ เพราะว่าทรายสั่งไก่ทอดมาใช่ไหมคะ เป็นไก่เกาหลียี่ห้ออะไรก็ไม่บอกแล้วกัน แต่ว่า ทรายสั่งมาเป็นแบบเซตกล่องเล็กกล่องใหญ่ที่มันมาคู่กันใช่ไหมคะ แล้วมันก็ไม่ได้คลุก น้ำราดของมันมันอะน้ำแบบน้ำราดไก่เกาหลีอะที่แบบว่ามันจะแบบชอบคลุกมาให้ฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่ามันคลุกมาให้แต่ว่าเฉพาะกล่องเล็กอะค่ะกล่องใหญ่ไม่มีกล่องใหญ่มันเลยกลายเป็นแบบไก่ไก่จืดแล้วก็ต๊อกที่จืดมากๆอย่างเศร้าเลย <laughs> ก็ร้องเรียนไปแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะตอบกลับยังไงนะคะคือแบบกินแล้วมันโมโหอะเราอยากกินแบบไก่ทอดที่มันคลุกซอสอะถ้าเป็นไก่แบบแล้วก็ชุบแป้งทอดธรรมดาเราทำกินเองที่บ้านก็ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้าใจทรายหรือเปล่าแต่ว่าแบบตอนนี้คือทรายแบบโคตรโมโหเลย โอเคยังไงทรายไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะคะก็ไม่เจอกับเหตุการณ์แบบทรายแล้วกันนะคะแล้วก็ขอให้เล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนานไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทรายไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ